แกนร้อนนะครับแกนร้อน
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม อยู่ที่ บ้านหนองปรือหมู่ที่5ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องบ่อปลาบ่อปลา บ่อเปิดที่นี่ครับพี่น้อง หลายร้อยชีวิตกันเลย
ช่วงนี้ก็รอนะครับรอ
เดี๋ยวผมจะพาเดินทัวร์เริ่มจากด้านนี้ก่อนนะครับ
ก่อนนะครับสิตักทุนให้พี่น้องนะครับ7:30นะครับ7:30นะ
ตอนนี้เป็นเวลานะ 7:10 นาทีครับ
ทุนที่เป็นกันลอนนะครับกันลอนที่มัดแล้วนะครับมาครบไหม ครบไม่ครบยังไงกรุณาแจ้งคณะกรรมการนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งขอนะครับ เพราะว่านะครับมีพี่น้องรออยู่ที่มาแล้วไม่ได้จองไว้นะครับ
ผู้จัดครับผู้จัดครับเก็บไม้เก็บไม้
ก็สงสัยว่ากันลอนทำไมเยอะทำไมไม่มีแพ
ดูบรรยากาศข้างๆบ่อนะครับพี่น้อง บ่อนี้ประมาณ10 กว่าไร่ครับผม
หรือคนที่ยังไม่ได้จองนะครับที่มาแล้วที่ยังไม่ได้จองไว้กับคณะกรรมการนะครับมาหากรรมการ
อาหารอาหารอาหาร
เลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเซียนสวัสดีครับเจนอบครับสวัสดี
มีให้มีทุนให้เยอะอยู่นะครับ
ดีครับดีครับ
ครับ
ของ ทีมงาน
สุนะใส่เสื้อสีแดงครับสวัสดีครับมาจากสีคิ้วมาจากเวลาไหนครับ
ครับสวัสดีครับ มาถึงตี 5ครับพี่ดอง
ครับ
โอ้จะพ่อบ่อปลาเลยพี่ดองเนี่ย
มันหมานครับมันหมานครับ มามุมนี้นะฮะก็
ลองเบิ่งนะลองมาที่หลังว่าแต่
เห็นบ่อปลาครับพี่น้อง
ในนอกข้างนอกเนี่ย
บ่อเปิดบ่อเปิดอลังการงานสร้างและบ่อนี้ มุมนี้ซ่อมแหครับ ป้ายนี้เขียนไว้ว่า ป้ายนี้เขียนไว้ว่านี่ครับพี่น้อง
เอาโอเคเอาของทีมงานเมียจบก็ว่างนะครับใครต้องการทุนสวยๆทำเลดีๆ
งานขุด ลอกหนองปรือ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
มาติดต่อกองบริการได้เลยนะครับผมชี้ให้นะครับเดี๋ยวทางป๋าแหล่
ประมาณนี้ครับผม
ป๋าชาติ ชี้เป้าให้นะครับ
อาหารเช้าเส้นแหครับขออนุญาตทักทายครับเส้นแหครับมันหมานครับวันนี้ครับ
มา
เดี๋ยวชี้เป้าให้เด้อนะครับทุ่นทำเลดีๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ้านนี่เขามาอยู่
มุมนี้ขายแหครับขายแห
ตังเท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs>
1,500 ครับเนี่ย
ครับผม
ตังนี่ครับ
ครับ
ตอนร้องได้ครับตอนร้องได้แน่นอน
ต่อมาแล้วครับ
แต่รถมาให้ครับรถมาให้ เอาไว้ไปขายของไว้ไปลงป่า
ปืนนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
1,500ครับผม
1,500ครับ
เป็นแห
เกียวเอ็นเกียวครับ
อะไรฮะ
เอ็นเกียวครับ
เอ็นเกียวครับผมมาจากบ้านไหนครับเนี่ย
โกสุมครับ
โกสุมพิสัย
แหโกสุม
สารคาม
ใสครับ
มีอะไรจะฝากทางกล้องนี้ได้ครับพี่ครับเผื่อคนเขาดูสนใจ
โรงงานน้ำตาลโกสุมครับ
ครับ
เพื่อสนใจติดต่อได้ครับ
ครับเบอร์โทร
0870257466 ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เซียนโกสุมครับ
ครับผมครับผม เราก็เล่าสู่ฟังนะในบรรยากาศอีกหนึ่งมุมครับผมไปก่อนนะครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
เฮงๆครับผม
ครับ
วันนี้หมดวันแหละ
หมดวันมาเดี๋ยว ไปกันอีกวะเดี๋ยว ปื๊ดสวัสดีครับสวัสดีครับผมขออนุญาตเสนอหน้าทักทายกันไป นั่นคือภรรยาของเสียงนำ เจอไหมนำมาไหม
มา
เห็นว่าโทรถามไอ้ทางช่างอากเหรอ
จะเป็นข้าวโพดเป็น
ค่ะ
เจอแล้วเรียบร้อยแล้ว
ข้าวเป็น
หลงแล้วหลงแล้วหลงอีก
ลงแล้วลงอีก
พี่น้องเกษตรกรนะครับ
สวัสดีครับร้านค้าสีคิ้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะพี่นะ โอ้ยสวัสดีค่ะ
ดูอาหารของร้านนี้ครับพี่น้องที่มี
โอ้ยแมงวันวันนี้เยอะมากเลย
ฮอทดอกเมียงวันเหรอฮะเนี่ย
ใช่แมงวันเยอะมากเลย
ไข่ด้านเหมือนเดิม
ค่ะเหมือนเดิมแล้วข้าวกล่องหมดแล้ว
ครับ ร้านนี้นะฮะผมถ่ายทำที่ไหนจะมีร้านนี้นะครับเดินทางมาจากสีคิ้วมาจากสีคิ้วเวลาไหนครับเนี่ย
ช่วงนี้ให้พี่ดีเจเปิดเพลงเบาๆให้พี่น้องฟัง ใครต้องการทุ่นนะครับมากองอำนวยการเด้อนะครับที่ไม่ได้จองไว้นะครับมีทุ่นว่าง
สีคิ้วกิโล 9
อยู่ช่วงกิโล9ครับ
เยอะอยู่นะครับมาติดต่อได้เดี๋ยว
อ๋อกิโล 9ครับผมครับ
ครับ
ชี้ให้
ออกจากสีคิ้ว
นะครับช่วงนี้ฟังเพลงนะครับ
ประมาณ
ตี 3แล้วประมาณตี
ตีออกมาตี
3
3ครับ
ตี 3
3ค่ะ
ปลาประมาณ100 กว่าโล
เปิดเบาๆได้เปิดแห้งไหล
โอ้ ครับผม
ก้อยไม่ใช่
ไปกลับว่า
ครับขอให้ประสบสำเร็จครับผมครับผม
ครับ
คุณค่ะพี่น้อง
ครับครับสวัสดีครับครับเจนนะครับ
อันนี้พี่น้องโฟนะบัส
โฟมมีโฟมด้วยป๋า
โฟม
โฟมก็มีขาย
โฟ ม
โฟมก็มีบันไดก็มีครับ
อ๋อโฟมก็มีบันไดก็มีนะครับ
ครับ
อันนี้แผ่นอะไรครับนี่
อันนี้แผ่นโฟมครับเอามาทำแพรครับเนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อโฟมทำแพรนะครับ
ครับ
มีเบอร์โทรใช่ไหมฮะ
มีเบอร์โทรครับเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรของพี่ชื่ออะไรฮะ
โฟม ชื่อสมบัติครับ
สมบัติ
ครับพ่อใหญ่สมบัติครับ
ครับ เบอร์โทรตามนี้นะ 0989846642ครับผม
0998 6642 ครับครับ
ที่ตั้งที่ร้านอยู่ที่ไหนฮะจังหวัดอะไรครับ
ที่ร้านอยู่ประจีนครับแต่ว่าผมเดินสายมาทางนี้ตลอดครับ
อ๋อปราจีนบุรีความหมายว่าถ้ามีบ่อปลาที่ไหน
ก็วิ่งเข้าไปครับก็วิ่งเข้าไป
เราก็จะวิ่งเข้าไปเสนอนั้นอ๋อ
ครับครับก็มีทั้งบันไดทั้งนี่ด้วย
ที่บรรยายผ่านมาเมื่อกี้ก็สามารถ เข้าไปติดต่อพี่ได้เลยตามเบอร์โทรที่แจ้งเมื่อกี้
ตามเบอร์โทรนี่ครับครับครับ
ครับผมครับผม
สนใจก็โทรไปติดต่อได้
มีราคาไหนมั่งครับพี่ยกตัวอย่างราคานี้ดิ
ราคาคู่นี้ก็ตัวนี้ก็ 400
คู่นี้เหรอฮะ
ตัวนี้400ถ้าคู่นี้ก็700เนี่ย
อ๋อคู่นี้ 700ก็คือ
มันเป็นคู่ มันสองตัวเนี่ยตัวหนา
อ๋อคู่นี้ก็คือ700
ครับครับ
ครับ อันละ
ครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่
400
อันละ 400ถ้าตัวยาวหนากว่านี้หน่อยราคาก็ 600 700แล้ว
พี่น้อง ทีมงานนะครับ
อ๋อจะมีบันไดด้วยเหรอฮะ
แต่ขนาด กับมีบันไดด้วย
แต่เน้นก็คือโฟม
ทางไกลทางไกลพี่น้องขอ
ครับโฟมก็มี
อ๋อสำหร
งาน
ตามบ่อปลา
งานเด้อพี่
ับเซียนแหเนาะลงปลาประมาณนี้
ครับ ครับ เส้นแหนครับครับ
ก่อนสิลงเกี่ยวเข่า
ครับ ขายดีขายดีครับพี่ครับไปก่อนนะครับผมถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็เผื่อเขา
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สนใจครับครับ
สนใจนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ
ครับครับครับ
ดู
ปลากระโห้
ชิ้นงานแต่ละชิ้นหน่อยครับ
ครับ
ปลาคอปลาดุก
ไอชิ้นเล็กนี่เหรอพี่
ชิ้นเล็กนี่มันก็ราคาก็พิเศษย่อมเยาก็คู่300อย่างเงี้ย
คู่นี้300 บาท
ครับคู่นี้300 บาทแล้วแต่สั้นแต่ยาว
อ๋อคู่นี้300 อันนี้ละอะไรฮะ
อันนี้ยังไม่ได้นั่นฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ครับไม่ใช่ครับ
นี่อันนี้เล็กๆนี่คือคู่นี้ 300
ครับพิเศษบางทีเราเอามาแต่งใส่เอาว่าจะใส่ส่วนไหนส่วนไหนอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
เรา
ดีใจฮะที่ได้พี่ออก
ครับ
สินค้าพี่ได้ออกช่องทางนี้ด้วยครับพี่เผื่อเขาเข้ามาดูพี่ครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับเส้นมือครับมันหมานครับ
เขตประทายมีอยู่2 มื้อแล้วพี่น้องวันที่
ของวันที่เก้าขอฝากบอเนี่ยพี่น้อง
มุมนี้ก็ยังเห็นบ่อเช่นเดียวกันครับผม
ลงแล้วก็ได้ ลงเจ้าเขาเจ้าน้ำน้องพี่น้องแล้วก็ยังปีไม่ยังว่ากัน ผู้ใดที่บ่ดีก็จะเฝ้าส่วนนะพี่น้อง
ไปกันอีกไปกันเรื่อยๆนะครับ ร้านค้าอีกแล้วร้านค้าอีกร้านค้าอีกเป็นร้านค้าที่สอง
ไปคือสิบ่ได้พ่อหน้ากันพี่น้องคนละปีไม่แล้วจะพ่อกันเด้อ
เป็นร้านค้า มาจากไหนครับขออนุญาตสอบถามครับ
ครับ
โอ้ขายของครับผมอยู่เมืองคงครับ
ที่ห่างหายไปจะวางจะข้าวจะ 10 กว่ามือ
อยู่เมืองคง เมืองคงจาก จุดนี้ไกลไหมฮะประมาณกี่โลครับพี่ครับ
หาลงเกี่ยวเข่าให้เพิ่นก่อน
ก็ประมาณ 30 โลครับ
30 โลไม่ไกลนะพี่เนาะ
พอได้เงินค่าลงปลาพี่น้อง
ครับขายดีขายดีแล้วพ่อบ้านหวานปลาไหมฮะ
เมื่อหลายแล้วปีนี้
หวานด้วยใช่ไหมฮะ
ซื้อหน้าได้เป็นทงสำหรับ
หวานครับหวานครับผม
อ๋อหวานด้วยเป็นฝั่งหรือเป็นฝั่งครับมันหมานนะครับ
ลงปลาปีนี้พี่น้อง นี่ก็หมองอุปสมบททั้งนั้นเลย
ครับ แม่ค้าก็ค้าขายร่ำรวยครับผม
ขอบคุณครับ
อ๋อนี่ขาย
บ้านที่แพงพี่น้อง
สายก็ได้แหละครับเจ๊
ครับผม
ก็แพงเลย 300
อ๋ออย่างนี้เส้นเท่าไหร่ฮะเนี่ย
80ครับ
150พี่น้อง
80 บาทครับผม
ปลาลงว่าใครบ่ซื้อเลขที่ว่าสั่น
กระชังด้วยเหรอฮะเนี่ย
อันนี้500ครับลูกใหญ่
กระชัง500 บาทเมื่อกี้ผมเห็นพี่เดินขายสายก็ได้อยู่
อาบน้ำแล้วว่า
ใช่ใช่ใช่
บริการนั้นๆถึงเซียนแหเลย
ครับอย่าลืมเด้อพี่น้องบ้านพอตาม
เยี่ยมมากเลยขอสอบถามเพิ่มเติมพี่
บ้านโคก
ครับครับครับ
อย่างนี้
สว่าง
ผืนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตำบลหนองคาย
อยู่นี่ผืนละ 1,500ครับ 3 เซน
อำเภอประทาย
N25ครับ
3 เซน N25
เนื้อที่กับที่20 ไร่พี่น้อง
มีเบอร์โทร
ของโกปาน 1,200
สำหรับวันที่เก้าเนี่ยที่ 50 ไร่พี่น้องไม่ได้ตีเส้นเด้อพี่น้อง
มีเบอร์โทรมีร้านมีรวงฝากบอกได้เลยพี่ด้านนี้ได้เลยพี่
300บอกขายไปแล้ว
แต่ที่
อ๋อ
จองทุนไว้ขาผู้คนอยู่ท่านใจเองตั้งจองไว้ก็สิเฮ็ดได้
มี งั้นผมขออนุญาตนะฮะครับ ขออนุญาตไปกันต่อครับไปกันต่อ
พี่น้อง แต่ว่าบ่ตีเส้นมันหนองใหญ่เสียเหลือเกิน
สวัสดีครับสวัสดีคร
เหนื่อยพี่น้องั
บ
ก็อยู่ว่า
อาหารจบไปเลยครับพี่อาหารอะไรฮะเนี่ย
ไป เลี้ยงอยู่เลย
อินทผลัมเหรอ
อินทผลัมเอาละ
สำหรับปลาเทศถูก
มันหมานครับพี่ขอบคุณมากครับมันหมานครับมันหมาน
ทุกบาท
ไม่ต้องถามหาเบอร์8นะวันนี้
ขาดทุกบาทก็เป็นแห
เบอร์8 ได้มา
เบอร์แปดไม่มา
ผูเด้ ปลานี่ละตำขาดพี่น้องก็จะเป็นปลานวลจันทร์ปลาอีสมใหญ่
ขอบคุณมากครับมันหมานทุกท่านครับผม ไปกันอีกครับพี่น้อง
สำหรับปลาเลี้ยงถูกทุกบาทพี่น้องเบิ้งไล่รถของตาต้น สำหรับวัตถุเก้า
สวัสดีครับสินแหครับขออนุญาตทักทายครับน้อง
ขอขอบคุณล่วงหน้านะพี่น้องที่ทีมงานทุกๆทีมงานบริเอ่ยสื่อเอ่ยน้ำ
มันหมานะครับน้องวานฝั่งหรือวาน ฝั่งนะฮะฝั่ง
ไปน้ำกันตลอดพี่น้องผู้ใดสิไปบ่มืออื่นจะทำใจกันหน่อยเด้อพี่น้อง เอาแหหกศอกไปพี่น้อง บ่ปลาดุก
เดินมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ผมอยู่ทางทิศ
รู้สึกว่าเสียบที่ลอยกันไปแล้ว
สวัสดีครับ <laughs> เล่นด้วยครับเล่นแหเล่นด้วยครับมีอะไรจะเล่นด้วยไหมครับ
เบิ งหัวหน้าเชือดว่าเอามาให้ไปตำมือบังไฟไปนะ
<laughs> มันหมานมันหมาน อะไรอีกอะไรครับ มีอะไรโชว์ไหมครับ
เอาผู้ใดสิซื้อทุนดาบเชิดหัวหน้าเชิดมาเอาเด้อพี่น้อง
<laughs> ไปกันดีครับพี่น้องไปกันดีครับ
เราสิขายทุนขายแพ้แล้วเบียร์วงการนี่แล้วว่า ว่าไปพี่น้อง เอาเมื่อนี้ก็รู้สึกว่าสิบ่เต็มดีบันไดดอกพี่น้องเบิ่งเอาเด้อหม่องใดมันว่างหม่องใดมันพ่อเขาได้ก็เข้าพี่น้อง
โทรศัพท์มาครับพี่น้องขออนุญาตรับโทรศัพท์หน่อยนะครับ
ผู้บ่มากก็มี ผู้จองไว้แล้วบ่มากก็มีเด้อพี่น้อง จากน้อยก็จะได้รู้กัน ว่ามันว่างซ้ำไหนเต็มหรือบ่เต็ม
เดินไปนะครับครับครับเซ็นพักครับ ไหนฮะ อ๋อโอเคครับผมลงไปครับ
ครับสำหรับผู้บ่ท่านมีหม่องลง
ใกล้ถึงครับผม ครับสวัสดีครับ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 
ยางมาหาคณะกรรมการเพิ่นเด้อพี่น้องอยู่ทั้งต้นสังสารนี่
ครับครับสวัสดีครับ
ตรงไหนกับป้ากันเนาะ
ละมาถามเพิ่นว่าลงหม่องใดได้
เพิ่ มพลังก่อนใช่ไหม
แต่มาถามเพิ่นเบิ่ง
<laughs> เอาเลยครับมันมานะครับมันมาครับมันมาครับผม
เพิ่นว่างลงไป เข้าไปพี่น้อง น้ำก็อยากลึกจักน้อยปีนี้ทุกปีบ่ลึกปานนี้ดอกพี่น้อง
สวัสดีครับขออนุญาตเสนอหน้าทักทายครับผมมันหมานครับมันหมานครับ
ปีนี้รู้สึกว่า น้ำไหลกว่าเก่าพี่น้อง
เดินทางกันอีกครับพี่น้องฝั่งด้านทิศตะวันตกนะครับก็จะบางนิดนึงขออนุญาตทักทายครับเส้นแหครับมันหมานครับผม
ผู้รับเหมาวัดที่เก้ามาฮอดแล้วประชาสัมพันธ์ให้เราเด้อ
มุมนี้รู้สึกว่า
สำหรับบ่อวัดที่เก้าบ้านเจ็กน้อย
ด้านนี้คนก็จะน้อยนิดนึงนะครับฝั่งด้านขวามือครับ
ตำบลหนองทราย อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาบ่ไกลบ่ไกลพี่น้องอยู่ใกล้ๆบ้านผมมันละ เลาะใกล้ๆบ้านไรอ้อยใกล้ๆบ้านหันอยู่ได้เด้อพี่น้อง
ด้านทิศตะวันตกครับ ฝั่งด้านนี้ก็มีประมาณขนาดนี้นะฮะ
บ่อวัดที่เก้า
ผมจะเดินคลิปไปเรื่อยสวัสดีครับขออนุญาตผ่านครับเสน่ห์ครับมันหมานครับผมครับขอบคุณครับ
อีก10 นาทีพี่น้องตักทุนเด้อพี่น้อง
หมา ทุกสนามเลยทุกบ่อผมจะเสนอหน้าครับ
ช่องอะไรเขาติดตามได้ช่องอะไร
อ๋อผมช่องหน่องแลนเดอร์สามคำภาษาไทยฮะ
ตาแหล่
น้อง
หน่องแลนเดอร์
นี่เพิ่นมาถามหาทุนว่าที่
ไม่เห็นขึ้นสักทีเลย
ขึ้นนี่ครับผมเข้า YouTube ครับ YouTube ครับ
YouTube น้อง
ครับ หน่องแลนเดอร์
วันนี้หมายถึงสดไปเลย
ครับผมครับ
โอเคขอบคุณครับ
มันมานะครับครับผมขอบคุณมากครับลองเข้าไปดูครับเผื่อชอบนะครับผม นะฮะ หินดาดคือต้องเข้าไปดูคลิปผมครับ ขออนุญาตฝอยนะฮะปลาบึกไซส์20ขึ้นจนถึง50กว่า60โลนะครับมากกว่า50ตัวนะครับลองเข้าไปดูคลิปผมครับ
แล้วก็เอาทุนลงไปไว้
หน่องแลนเดอร์ลองเข้าไปดูนะครับเผื่อชอบนะครับครับผมไม่ผิดหวังนะคลิปนี้ครับผม
จงไว้ถ่ายอยู่สอง
เสนอ <laughs> ได้จังหวะพอดีเลย
ขวดดำเด้อแถวที่หก
แหมปกติผมไม่เคยโปรโมทนะครับพี่น้อง
แถวนี้ละ
เสนแห่ก็พาผม <laughs> พาผมได้ฝอยครับพี่น้อง แม่หาคนคุยด้วยเนี่ยปกติน้องแลนเดอร์อยู่คนเดียวนะครับพี่น้องไม่ค่อยได้มีใครคุยด้วยเลย <laughs> สวัสดีครับเสนแห่ครับขออนุญาตเสนอได้ทักทายครับผมมันหมานครับเอา เจอกันประจำเจอกันอีกแล้วมันหมานนะครับผม ปลาใหญ่เรียกได้เลยนะผมก็คิดว่าจะเธอเดินถ่ายรอบบ่อนะครับวันนี้ครับผม
แต่ความที่เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ ขออยู่จักสองหนองเด้อพี่น้องวันที่5กับวันที่ 9
มุมนี้นะครับมุมนี้
กันละพี่น้องบ่ไกลกัน อำเภอ
สวัสดีครับเซียนวัยรุ่นครับมันหมานครับเซียนวัยรุ่นครับสวัสดีครับ
ผู้ใด มาจากกองปทุมรัฐ
เราก็จะแอบถ่ายซุ่มโจมตีเขามั่งเป็นบางส่วนครับพี่น้อง มุมนี้นะฮะ ด้านนี้สิครับพี่น้องนะ นาข้าวฝั่งนู้นก็ติดถนนหลักๆเลยนะครับ ที่ รถยนต์สัญจร กันสะดวกเลย มุมนี้จะอยู่ทางทิศตะวันออกครับพี่น้อง เดี๋ยวนะ ออกตก ไหนชักหลงทิศแล้วพี่น้องเลย พอก่อไฟเมื่อคืนแสดงเขาเมื่อคืนมานอนนี่กัน กล้องกำลังเดินทางครับผม เราเดินทางนะครับ ช่วงบรรยากาศนะครับ ของรอบบ่อที่ นี่ครับพี่น้อง มีอะไรให้เราชมบ้าง กล้องก็สแกนไปเรื่อยๆ มันหมานครับน้องมันหมานน้องจากบ้านไหนครับเนี่ย
น้องปืนนี่แหละครับ
หนองปือบ้านนี้เนาะบัตร200เนาะฝั่งเนาะ แพก็400เนาะ มันหมานนะครับ ไปกันอีกเลยเดี๋ยว นี่ครับนี่ อีกหนึ่งมุมนะฮะตรงบริเวณนี้จะเป็นลักษณะโค้งติดกำแพงนิดนึงครับด้านนี้ก็จะเป็นกำแพงวัด มันหมานครับน้องมันหมานครับวัยรุ่นมันหมาน สวัสดีครับเซียนแหครับขออนุญาตเสนอหน้าทักทายครับผม
ผมครับผม
ทีมงานพจน์บัวใหญ่
พดบัวใหญ่ครับผมวันนี้ทีมงานพดบัวใหญ่ จะเอาสักกี่กิโลครับ
อ๋อ
โอ้100 บวกครับ100 บวก
100 บวกครับ
อยู่เพจใดคือบ่เห็น
ผมจะรอดูทีมงานพดบัวใหญ่นะครับของผมมีช่องครับพี่ YouTube หน่องแลนเดอร์
อ๋อหนอง
ครับลองเข้าไปดูนะครับเผื่อชอบครับผมจะจากลาทีมงานพดบัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวติดตามให้นะครับ
100 กิโลเราจะรอถ่ายที่กระชังท่านนะครับ
ครับ
ไปก่อนครับผมมันหมาน ระยะทางใช่ไหม <laughs> สวัสดีครับเจนแหครับสวัสดีครับโอ้ขออนุญาตเสนอหน้าทักทายครับวันนี้มันหมานนะครับผม
สวัสดีครับอาจารย์
ไปกันอีกวะเด้ สวัสดีครับเจนแหครับขออนุญาตทักทายนะครับมันหมานนะครับผม เอาสวัสดีครับท่านพัฒน์ครับนี่แหละครับนี่แหละครับผมที่ผมอาศัยรถมาด้วยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมปิดกล้องครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมครับ สินพจน์นะฮะอยู่บ้านใหม่พัฒนานะฮะให้ผมอาศัยรถมาครับพี่น้องครับ เอามาพบอีกแล้ว <laughs> ภรรยาของเซียนนำ เมื่อคืนนี้ฮะเมื่อคืนนี้ฮะทีมงานของนะฮะนี่รถของเซียนปอนครับพี่น้องมาค้างคืนตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง นี่ครับของรถช่างโอกอากบ้านหนองกระเทืองครับ มุ้งครับเส้นทางที่พวกท่านได้สู้ชีวิตไปวันๆนะครับพี่น้องมีมุ้งนะครับมีเสื่อมีผ้าห่มผ้าเช็ดตัวของเขาด้านซ้ายนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ กินข้าวกันอยู่ครับนี่แหละครับทีมงานของเซียนโอกอากบ้านหนองกระเทืองจังหวัดชัยภูมิผมขออนุญาตปิดกล้องไว้ตรงนี้เลยพวกเรายกมือใส่กล้องหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับจากลาเลยครับพี่น้อง